สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTA Gamer อีกเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ คลิปนี้ต่อจาก EP ที่แล้วมา EP ที่แล้ว IconicMoment ผมเปิดได้ไอ โอลิเวอร์คานไป นี่ครับผมทองก็เหลือ 570 เหมือนเดิม ใน EP นี้ผมจะมาเปิดล่าบัคเคนบาเออร์นะฮะ นี่ผมได้มาแล้ว EP ที่แล้วนะ ใครยังไม่ดูไปติดตามดูนะ EP ก่อนเนี่ยหน้านี้ครับ นี่ผมได้ไอ้นี่มาแล้วโอลิเวอร์คานอัพเรียบร้อย ไปดูค่าพลังกัน ส่งบอลยาวครับผม ลูกกระโดดนะ speed ต้นนะ kicking power 99 นะ แข็งแกร่ง 96 ครับผม balance เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ล่างๆ ยังโหดผมบอกเลย 99 หมดทุกตัว เอ้ยทุกอันเนี่ย skill ก็ตามนี้ ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง skill แต่ว่าเรื่องค่าพลังพอรู้นะ ยังโหด แต่ว่ายังไม่ได้เล่นนะท่านผู้ชม ยังไม่ได้ลองเล่นเลย คลิปนี้ผมเปิด อะไรอะ เปิดช่วง ไอ้นี่นะ ต่อจาก คลิปแรกประมาณ 40 หรือ 50 นาทีนี่แหละท่านผู้ชม แล้วก็ผมก็มาเปิดคลิปนี้ เนี่ยเราจะมาเปิดกันนะบาเยิร์นมิวนิกครับผม สูตรเดิม สูตรที่ผมได้นั่นแหละ เอาลองดู จะมาไหมนะ ถ้าได้ใครสักคนก็ โอเค แต่ว่าน่าจะไม่เป็น CF นะ แต่ว่าถ้าได้ก็เอาครับผม มา อาราบาเหมือนเดิมครับ 3 ครั้งครับผม รอบนี้ แต่ว่ารอบนี้เราจะมาที่บัคเคนไบเออร์ก่อน เอา สลับกัน ครับผมบัคเคนไบเออร์ 3 ครั้ง แล้วก็โอลิเวอร์คาน 4 ครั้ง แล้วก็ครั้งที่ 4 ก็ดูค่าพลังนะ ดูไอ้ สปิริตต่างๆ มาครับ เลื่อนดูครับผม เลื่อนดูค่าพลังต่างๆนะ จะมาไหมบัคเคนไบเออร์นะ ตัวเดียวเลยที่ต้องการ 500 ครับผม 5 วิเหมือนเดิมนะฮะ ไปครับ มาไหม มา100ทองแรกอีกเหมือนเดิม <laughs> เอามาดิ บอกเลยคลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อ โอ้ โอลิเวอร์คาน ซ้ำนะท่านผู้ชม โอ้ยยังเสียดายเลย100ทองแรกอีกเหมือนเดิมนะฮะ นี่ดูเลย ทองผมเมื่อกี้มี500ตอนนี้เหลือ400โอ้ซ้ำอะไรครับเนี่ย มาขอล็อกไปก่อนฮะโอ้ ซิงเลยอย่างซิง กว่าจะออกนะมันไม่ง่ายนะท่านผู้ชมผมว่ามันออกแบบเปิด ครั้งหนึ่งออกแล้วก็พักไว้แล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่งออกเนี่ยผมว่ามันไม่ง่ายเลยนะ <laughs> มา ต่อครับผม ยังไงก็จะเอาให้ได้แหละ เดี๋ยวถ้า หมดนี่ หมด400 <laughs> เดี๋ยวรอดู matchday พรุ่งนี้เดี๋ยวผมเล่นแล้วก็อาจจะมาอัดคลิปให้ดูอีก เปิดให้ดูอีกมาโอลิเวอร์คานครับ มาขึ้นไบเออร์ตัวเดียวเลยนะตัวเดียวเลยนะที่ผมอยากได้นะ ในตอนนี้นะ เพราะว่าได้โอลิเวอร์คานมาแล้ว เลื่อนดูค่าพลังคานนะ ขอตัวเดียวแจ่มๆนะ5 วิครับ มาไหม มา ไม่มานะฮะโอ้ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวต้องทิ้งช่วงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทิ้งช่วงไว้นะครับ เดี๋ยวขอเปิด อีก100 ทองเอา ขอเปิดอีก100 ทองแล้วก็จะทิ้งช่วงไว้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะอาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอาไปบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน แล้วแต่มันก็เป็นดวงอยู่ดีเนาะ ก็เป็นแนวทางกับดวงเอาแต่ว่าสูตรก็ไม่ 100% เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับมาถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาด เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับมา ขอเปิด100 ทองสุดท้ายนะ ขอเก็บไว้ อาจจะมาเปิดพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่ง จะทิ้งช่วงไว้เพราะว่าสังเกตดู ในคลิปแรกผมเปิด100 ทองแรกมาแล้วก็เปิดไปอีก400ไม่มาแล้วก็ผมก็พักไปด้วยยุ่งงานด้วยแหละ ผมก็ทำงานด้วยเนาะช่วงนั้น น่าจะพักประมาณสัก30 หรือ 40 นาทีฮะ ไม่มานะฮะเรียบร้อยครับผมเจอกันพรุ่งนี้นะฮะ แบบนี้ครับผมขอเก็บทองอีกสักนิดนึง เราดู matchday พรุ่งนี้ฮะ ยังไงเดี๋ยวจะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูจะมา เอาสูตรเดิมนี่แหละ มาครับมาดู โอลิเวอร์คานกัน ว่าซ้ำไหม นักเตะผมก็มีประมาณนี้เลยนะนี่ IconicMoment ผม มีประมาณนี้เลยครับ แต่ไอคอนซ้ำของผมก็ไม่เยอะนะ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ